สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกชุดข้อมูลกันในวันนี้นะครับ เรามีหัวข้อที่เรียกว่ากำลังเป็นกระแสเลย แล้วก็น่าจับตามองไม่มากครับ ว่าด้วยเรื่องการนำ AI เข้ามาใช้ในโลกการเงินดิจิทัล วันนี้เราจะมาดูกันในแนวคิดที่น่าสนใจจากบทความหนึ่ง ชื่อว่า 11 คำสั่ง ChatGPT สำหรับเทรดคริปโต พาดหัวนี้ดึงดูดมากเลยนะครับ บอกว่าแจก 11 คำสั่งใช้ ChatGPT ช่วยคุณเทรดคริปโตแบบมือโปร โห ฟังดูดีมาก
ค่ะ ฟังดูน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกกันตามตรงก่อนนะครับแม้หัวข้อจะน่าสนใจมากๆ เนี่ย เราไม่มีตัวอย่างคำสั่งทั้ง 11 ข้อนั้นจริง ๆ นะครับ สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือการสำรวจแนวคิดที่บทความนี้นำเสนอเป็นหลักมากกว่า
ค่ะ
ก็คือความเป็นไปได้ที่จะใช้คำสั่งเฉพาะกับ ChatGPT เพื่อช่วยในการเทรดคริปโต แล้วก็ความหวังลมๆแล้งๆ หรือเปล่าที่ว่าจะทำให้เทรดได้แบบมือโปรด้วยซ้ำภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองขบคิดกันว่า แนวคิดนี้มันสะท้อนอะไร มีนัยยะอะไรแฝงอยู่บ้าง และก็ชวนให้เราต้องพิจารณาอะไรกันต่อ เอาละครับมาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า แค่ฟังชื่อกับคำโปรยนี่ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ คือลองคิดดูสิครับ การมีคำสั่งสำเร็จรูปให้ ChatGPT เนี่ยนะสำหรับเรื่องที่แบบทั้งซับซ้อนทั้งผันผวนสุดๆ อย่างการเทรดคริปโตเนี่ย มันฟังดูเหมือนเป็นทางลัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนสูตรลับอะไรแบบนั้นเลย
เป็นเหมือนสูตรลับที่หลายคนอาจจะกำลังมองหาอยู่เลยก็ได้ครับ
จริงค่ะเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือการนำเครื่องมือ AI ที่เข้าถึงง่ายๆ อย่าง ChatGPT ซึ่งจริง ๆ มันเป็นโมเดลภาษานะคะ เอามาประยุกต์ใช้กับวงการที่มันเฉพาะทางมากๆ มีความซับซ้อนสูงอย่างการเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันสะท้อนเทรนด์ใหญ่ที่เราเห็นชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ คือความพยายามในการนำ AI มาช่วยงานในหลากหลายมิติมากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่เรื่องการลงทุน ซึ่งก็มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วด้วย
ครับผม
คือแรงดึงดูดมันก็พอเข้าใจได้นะคะ ลองนึกภาพตามว่าเราใช้คำสั่งง่ายๆ แล้วให้ AI ช่วยย่อยข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆ หรือช่วยทำงานบางอย่างที่น่าเบื่อให้เร็วขึ้น เช่นแบบสรุปข่าวสารเกี่ยวกับตลาดเยอะๆ
โอ้อันนี้น่าจะดีเลย
ใช่ไหมคะ หรือว่าดึงประเด็นสำคัญจาก white paper ของโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่ง white paper เนี่ยปกติมันจะยาวมาก อ่านทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ White Paper นี่ตัวดีเลย ยาวแล้วก็ศัพท์เทคนิคเยอะด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ามี AI ช่วยสรุปได้เนี่ยก็คงประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับ ประหยัดเวลาได้เยอะ นี่น่าจะเป็นจุดขายสำคัญเลย แล้วไอ้คำว่าแบบมือโปรที่อยู่ในพาดหัวข้อเนี่ยสิครับ มันทำให้ต่อมความสงสัยทำงานหนักเลย มือโปรในบริบทของการใช้ Chat GPT เนี่ย มันจะหมายถึงอะไรกันแน่ครับ แค่มี 11 คำสั่ง นี่จะทำให้กลายเป็นแบบเทรดเดอร์ชั้นเซียนได้เลยเหรอ หรือว่ามันเป็นแค่คำโฆษณาที่แบบ ฟังดูดีเกินจริงไปหน่อย
อืม
มันอาจจะหมายถึงแค่การวิเคราะห์ที่เร็วขึ้น หรือว่ามองเห็นอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปอาจจะพลาดไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วเราก็ต้องตีความคำว่ามือโปรในบริบทนี้อย่างระมัดระวังมาก ๆ เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจพื้นฐานก่อนว่า ChatGPT คือโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM เนาะ
ครับ
LLM หน้าที่หลักของมันคือการประมวลผลแล้วก็สร้างข้อความตามคำสั่ง มันเก่งเรื่องภาษามาก แต่ว่ามันไม่ได้ถูกฝึกมาให้เข้าใจกลไกตลาดการเงินจริง ๆ นะคะ
อ๋อครับ
ไม่ได้เชื่อมต่อกับข้อมูลราคาหรือปริมาณการซื้อขายแบบเรียลไทม์ด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันไม่มีความสามารถในการคาดการณ์อนาคตทางการเงิน เหมือนพวกเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือว่าบอทเทรดที่เขาออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
เข้าใจครับ คือเก่งภาษาแต่ไม่ได้เก่งเรื่องคาดการณ์ตลาดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วความรู้ของ ChatGPT ส่วนใหญ่นะคะ มันก็หยุดอยู่ณจุดเวลาหนึ่งในอดีต ซึ่งก็คือข้อมูลที่ใช้ฝึกมันมานั่นแหละค่ะ
ครับผม
ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ เหมือนเรามีนักวิจัยที่เก่งมากๆเลย สามารถอ่านหนังสือสรุปเนื้อหาทั้งหมดในห้องสมุดให้เราฟังได้แป๊บเดียวเอง
โอ้โห ดีเลยครับ
แต่เราคงไม่คาดหวังให้นักวิจัยคนนั้นมาพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้ให้เราใช่ไหมคะ
อ่า จริงครับ คงไม่ได้
หรือทำนายผลลอตเตอรี่เนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย การใช้ Chat GPT กับการเทรดก็คล้ายๆกันค่ะ มันอาจจะช่วยสรุปข้อมูลในอดีตได้ หรืออธิบายคอนเซปต์บางอย่างได้ดี แต่การตัดสินใจว่าจะซื้อขายหรือถือเหรียญไหน เมื่อไหร่ ด้วยเหตุผลอะไรเนี่ย มันต้องการข้อมูลปัจจุบัน แล้วก็การวิเคราะห์ที่ลึกกว่านั้นเยอะค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ พอรู้ข้อจำกัดแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราอยากรู้ว่า ถ้าสมมุติว่ามีคนพยายามสร้าง 11 คำสั่งให้มันมีประโยชน์จริง ๆ ขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะเป็นคำสั่งประเภทไหนได้บ้างครับ ลองเดากันดูเล่น ๆ ไหมครับ
อืม ก็เป็นไปได้หลายอย่างนะคะ ถ้าให้คาดเดาเนี่ยคำสั่งเหล่านั้นอาจจะเน้นไปที่สิ่งที่ LLM ทำได้ดีอยู่แล้ว อย่างเช่น ข้อแรกเลย อาจจะเป็นการวิเคราะห์ sentiment ตลาดค่ะ
Sentiment analysis
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นคำสั่งให้ ChatGPT ลองประเมิน อารมณ์โดยรวมของตลาดจากพาดหัวข่าวล่าสุด หรือโพสต์ในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับคริปโต ซึ่ง sentiment analysis ก็คือการพยายามวัดว่าคนรู้สึกบวกหรือลบต่อสินทรัพย์นั้นๆ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะ AI อาจจะยังไม่เก่งเรื่องการตีความน้ำเสียงประชดประชัน หรือเข้าใจบริบทที่ซับซ้อนมากๆ ได้เท่าคน
ครับครับ อันนี้น่าสนใจ
2 คือการสรุปข้อมูลอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ เช่น สรุป white paper ยาวๆ หรือสรุปประเด็นสำคัญจากบทวิเคราะห์ตลาด อันนี้มีประโยชน์แน่ ๆ ในการประหยัดเวลา แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันเป็นแค่บทสรุปนะคะ ไม่ใช่การอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยตัวเองทั้งหมด
ครับ ก็คืออ่านสรุปได้ แต่ก็ควรไปดูต้นฉบับด้วย
ถูกต้องค่ะ อย่างที่ 3 ก็อาจจะเป็นการอธิบายแนวคิด อาจจะมีคำสั่งให้อธิบายคอนเซปต์ทางเทคนิคที่มันซับซ้อน เช่น อธิบาย DeFi แบบง่ายๆหน่อย
อ๋อ ดีเลยครับ บางทีเราก็งง
ใช่ค่ะ หรือ Proof of Stake ทำงานยังไง
ๆ อะไรแบบนี้
ครับผม แล้วก็ข้อ 4 อันนี้น่าสนใจสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องเขียนโปรแกรมอยู่บ้างนะคะ อาจจะใช้คำสั่งให้ ChatGPT ช่วยสร้างโค้ดพื้นฐานในภาษา Python ก็ได้สำหรับคำนวณ indicator ทางเทคนิคบางตัวที่เราสนใจ เช่น ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือ moving average
อ๋อ MA
ค่ะ หรือ RSI ที่คนใช้กันเยอะๆ
ครับ RSI
แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่านี่คือโค้ดเบื้องต้นเท่านั้น
ครับ เบื้องต้น
ผู้ใช้ต้องเอาไปตรวจสอบแก้ไข แล้วก็ทดสอบอย่างละเอียดอีกทีนะคะ ไม่ใช่เอาไปใช้ได้เลย
โห พอเห็นภาพตัวอย่างแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีทั้งส่วนที่น่าจะมีประโยชน์จริง ๆ นะครับ ในแง่ของการเป็นผู้ช่วยเนี่ย
ค่ะ เป็นผู้ช่วยได้ดี
แต่ก็มีข้อควรระวังเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการร่างโค้ดที่ถ้าแบบเอาไปใช้เลยโดยไม่เข้าใจหรือไม่ตรวจสอบให้ดีก็อาจจะเกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดสำคัญคือต้องตระหนักเสมอว่าผลลัพธ์ที่ได้จาก ChatGPT ไม่ว่าจะเป็นบทสรุป การวิเคราะห์ sentiment หรือโค้ดก็ตามเนี่ย มันเป็นเพียงข้อมูลประกอบการตัดสินใจ หรือจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินที่สมบูรณ์แบบ หรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่แบบรับประกันผลกำไรได้เลย อันเนี้ยไม่ใช่แน่นอน
ครับผมเข้าใจเลยครับ แล้วถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง การที่มีบทความหรือคอนเทนต์แนวๆ แจกคำสั่ง AI สำหรับอะไรแบบนี้ เกิดขึ้นเยอะแยะเลย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุคสมัยนี้บ้างครับ
มันสะท้อนภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือความสนใจที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาลในการนำ AI โดยเฉพาะ LLM ที่มันเข้าถึงง่ายเนี่ย มาประยุกต์ใช้กับงานที่เฉพาะทาง แล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อย
ครับ จากเดิมที่ใช้แค่ช่วยเขียนอีเมล สรุปบทความอะไรเงี้ย
ๆ ใช่ค่ะ ตอนนี้คนก็พยายามหาทางใช้กับเรื่องอย่างการลงทุน การเขียนโค้ด หรือแม้งานสร้างสรรค์อื่น ๆ อย่างที่สองมันบ่งบอกถึงความต้องการทางลัดเหมือนกันนะคะ หรือความพยายามที่จะทำให้เครื่องมือหรือองค์ความรู้ที่เคยเข้าถึงยากเนี่ย กลายเป็นเรื่องที่คนทั่วไปพอจะใช้งานได้ง่ายขึ้นผ่าน AI เหมือนมีความหวังว่า AI จะมาทลายกำแพงความซับซ้อนลงได้
อืม ก็น่าสนใจ
แต่ในขณะเดียวกันค่ะ มันก็มาพร้อมกับความท้าทาย แล้วก็ความจำเป็นที่เราต้องย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะคะ นั่นคือความสำคัญของการใช้งานอย่างมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีวิจารณญาณ
ครับ วิจารณญาณสำคัญมาก
ใช่ค่ะ การเข้าใจขีดความสามารถที่แท้จริง แล้วก็ข้อจำกัดของเครื่องมือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงที่มีความผันผวน แล้วก็ความเสี่ยงสูงลิ่วอย่างการเทรดคริปโตเนี่ย การหลงเชื่อข้อมูลจาก AI โดยไม่ตรวจสอบ หรือการคาดหวังเกินจริงไปมากๆเนี่ยอาจนำไปสู่ความเสียหายทางการเงินได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ประเด็นเรื่องการทำให้เข้าถึงง่ายขึ้นนี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ ด้านหนึ่งคือเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือเครื่องมือบางอย่างได้ แต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการใช้งานแบบผิดๆได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ แบบว่าคิดว่า AI มันเก่งกว่าความเป็นจริงไปเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือความเสี่ยงสำคัญเลย การที่เครื่องมือมันดูใช้ง่ายนะคะ ไม่ได้แปลว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะถูกต้องเสมอไป หรือว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ของผู้ใช้แต่ละคนเสมอไปนะคะ
ครับ
ChatGPT ไม่สามารถให้คำแนะนำการลงทุน ที่ปรับให้เข้ากับโปรไฟล์ความเสี่ยง เป้าหมายทางการเงิน หรือสถานะทางการเงินของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ แล้วผลลัพธ์ที่มันสร้างขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีอคติหรือ bias ที่ติดมาจากข้อมูลที่ใช้ฝึกมันมาก็ได้ค่ะ
อ๋อมี bias ได้ด้วย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่มันล้าสมัยไปแล้วก็ได้ค่ะ
ครับผม กลับมาที่คำว่าแบบมือโปรอีกครั้งหนึ่ง ตกลงแล้วการใช้คำสั่งพวกนี้ มันจะช่วยยกระดับการเทรดให้ใกล้เคียงกับมืออาชีพได้จริงไหมครับ หรือเป็นแค่คำที่ใช้เพื่อการตลาดเท่านั้นเอง
อืม ดิฉันคิดว่าถ้าจะให้ยุติธรรมนะคะ อาจจะต้องมองว่ามือโปรในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการการันตีผลกำไรแบบเทรดเดอร์มืออาชีพจริงๆหรอกค่ะ แต่อาจจะหมายถึงการช่วยให้เข้าถึงกระบวนการทำงานบางอย่างที่มือโปรเขาทำกันเนี่ยได้ง่ายขึ้น หรือเร็วขึ้นบ้างในบางขั้นตอนเท่านั้นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ง่ายขึ้น เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ ตัวอย่างเช่น เทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยมักจะใช้เวลาเยอะมาก ในการติดตามข่าวสาร อ่านบทวิเคราะห์ อ่าน white paper ทำความเข้าใจเทคโนโลยี หรือวิเคราะห์กราฟทางเทคนิค
ครับ งานเยอะมาก
ใช่ค่ะ การใช้ ChatGPT อาจจะเข้ามาช่วยย่นระยะเวลาในขั้นตอนเหล่านี้ได้บ้าง เช่น ช่วยสรุปข่าวให้เร็วขึ้น ช่วยอธิบายคอนเซปต์ทางเทคนิคเบื้องต้น หรือช่วยหาข้อมูลพื้นฐานของโปรเจกต์ต่างๆ ได้ไวขึ้น มันเหมือนเป็นเครื่องมือช่วยจัดระเบียบข้อมูลหรือความคิดเบื้องต้น ซึ่งเป็นทักษะที่มืออาชีพเขามีกันอยู่แล้ว แต่สำหรับคนทั่วไปอาจจะยังขาดตรงนี้ไปบ้างค่ะ
อ๋อ เข้าใจมุมมองนี้เลยครับ คือมันอาจจะช่วยเรื่องประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูล หรือการเรียนรู้เบื้องต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เข้ามาแทนที่การตัดสินใจหรือประสบการณ์ที่แท้จริงของมือโปรว่างั้นเถอะครับ
ความเสี่ยงอย่างไร ปัจจัยเหล่านี้ยังคงต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจในตลาด ประสบการณ์ การควบคุมอารมณ์ และการประเมินสถานการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ในปัจจุบันยังทำแทนมนุษย์ไม่ได้เลยค่ะ ในบริบทของการเทรดจริง ๆ
นั่นหมายความว่า ต่อให้มีสุดยอดคำสั่งทั้ง 11 ข้อ หรือ 100 ข้อก็ตามเนี่ย แต่ถ้าคนใช้ขาดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตลาดคริปโต ขาดความสามารถในการประเมินความเสี่ยง หรือไม่รู้วิธีตีความแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลที่ AI ให้มาเนี่ยคำสั่งเหล่านั้นก็แทบจะไร้ประโยชน์เลยสิครับ
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะกลายเป็นโทษด้วยซ้ำไป
แม่นยำเลยค่ะ มันเหมือนกับการมีเครื่องคิดเลขที่ล้ำที่สุดในโลกเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการบวกลบคูณหาร หรือไม่รู้ว่าจะเอาผลลัพธ์ที่ได้ไปใช้วางแผนการเงินต่อยังไง เครื่องคิดเลขนั้นก็ช่วยอะไรได้มากนักหรอกค่ะ
ครับผม จริงครับ
การมีเครื่องมือที่ดีเป็นเรื่องหนึ่ง แแต่การรู้วิธีใช้เครื่องมือนั้นอย่างถูกต้องและฉลาดเนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่ามาก ๆ ค่ะ
งั้นพอจะสรุปภาพรวมที่เราได้จากการพิจารณาแนวคิดเบื้องหลังบทความ 11 คำสั่ง ChatGPT สำหรับเทรดคริปโตนี้ได้ไหมครับว่า ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเรา ดูเหมือนว่าประเด็นหลักๆ เลยก็คือกำลังมีความพยายามอย่างมากเลยนะครับ ที่จะนำพลังของ Generative AI อย่าง ChatGPT เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในแวดวงที่เฉพาะทาง มีความซับซ้อน แล้วก็มีความเสี่ยงสูงอย่างการเทรดคริปโต
ค่ะ ชัดเจนมาก
ซึ่งแนวคิดเรื่องการใช้คำสั่งสำเร็จรูปหรือ prompt ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อช่วยในเรื่องนี้เนี่ย มันสะท้อนถึงความหวัง แล้วก็ความต้องการที่จะทำให้เรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น หรืออย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้บ้าง ซึ่งก็เป็นเทรนด์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ
ขอเสริมอีกนิดนะคะ มันยังชี้ให้เห็นถึงความท้าทายสำคัญ ในการสื่อสารแล้วก็การให้ความรู้แก่ผู้ใช้งาน เกี่ยวกับศักยภาพแล้วก็ข้อจำกัดที่แท้จริงของ AI ด้วยค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญ
การสร้างความคาดหวังที่สมเหตุสมผลเป็นเรื่องสำคัญมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใช้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่า AI เป็นยาวิเศษ หรือนำไปใช้ในทางที่อาจสร้างความเสียหายได้ การเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการคิดวิเคราะห์ การตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง หรือ fact checking นะคะ
ครับครับ
และการใช้วิจารณญาณส่วนตัวควบคู่ไปกับการใช้ AI นั้น เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ค่ะ
เป็นประเด็นปิดท้ายที่สำคัญมากเลยครับ โดยเฉพาะในโลกที่ข้อมูลมันท่วมท้น แล้วก็มีทั้งจริงทั้งลวงปะปนกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ความสามารถในการกรอง คิด วิเคราะห์ แยกแยะเนี่ย กลายเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งเลย ไม่ว่าจะใช้ AI ช่วยหรือไม่ก็ตามนะครับ
จริงที่สุดค่ะ
เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการเจาะลึกแนวคิดนี้กันแล้ว ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงครับ แม้ว่าคำสั่งที่ออกแบบมาอย่างดี อาจจะเป็นเครื่องมือตั้งต้นที่น่าสนใจสำหรับการใช้ AI ช่วยเทรดคริปโตเนี่ย แต่ประสิทธิภาพที่แท้จริงในการนำ AI มาใช้ในสมรภูมิที่มันซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วอย่างนี้ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดของคำสั่งเพียงอย่างเดียว หรือเปล่าครับ
อืม น่าคิดนะคะ
แต่อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่อยู่ฝั่งผู้ใช้มากกว่าหรือเปล่าครับ ทั้งความรู้พื้นฐานที่แน่นพอ การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการตีความผลลัพธ์จาก AI การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนั้น และการประยุกต์ใช้มันอย่างชาญฉลาดปลอดภัย แล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ของตัวเอง
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ
คำสั่งอาจจะดูเหมือนทางลัดนะครับ แต่การจะใช้ทางลัดนั้นให้ถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยเนี่ย อาจต้องอาศัยทักษะแล้วก็ความรอบคอบของผู้เดินทางเอง เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ